เอา สมรักกางเกงขาวน้ำเงินเอาชายทูตเตะกันเลย โดนแล้วโห เอาแล้วโดนแล้วปากแตกแล้ว บอกไม่เป็นไร เอา นี่นะนี่นะบับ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  หัวหัวหัวอัพอัพอัพนี่นะนี่นะเย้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  เอาบับบับเอา เอาแล้วไอ้นี่นะตีเขาเอาแล้วชายทูตีเขาเขาเอาเออเอา โอ้ยเฮ้ย เออทิ้งหาก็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  เอาไหวอยู่ อ่ะ มาชายทูน้ำเงิน แข้งขวาสมรักเอาสมรักสมรักชายทู ชายทูตีเขาเขา ไป เอานี่แน่ นี่แน่นี่แน่ เอา เอาแล้วชายทูมีหมัดนี่แน่นี่แน่ เออ เอาแล้วสมรักเอายังไง เออทิ้งต่อยหาปากแตกบ่นี่แน่เตะขวาเอาไว้ ไป อย่ากรรมการเลิกเสร็จเออ อ่า เอายังไงชายทูโถโถโถพี่น้องเอง เฮ้ย ไม่โดนไอ้ เฮ็ด เฮ็ด ไอ้ ไอ้ไง สมรัก สวกสวกสวก มาสวกตีเข้าเอาหมุนหมุนหมุนเอา เอากินง่ายอย่างกับอะไรกรรมการเรียกมา เอายังไงเอาแล้วใครจะโดนก่อนกันเอา เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอา ใครจะหมดเอา เฮ้ย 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 เฮ้ยหมดยกหมดยก